บทสาธยายเรื่อง ทุติยอุปาทาปริตัสสนาสูตร รากเหง้าแห่งความยึดมั่นคือตัณหา มานะ ทิฏฐิ ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ขันธสังยุตตะ มูลปัณณาจะ นกุลปิตวรรค เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัทธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอน้อมนำเอา ทุติยอุปาทาปริตัสสนาสูตร หรือพระสูตรที่ว่าด้วยความสะดุ้งเพราะความยึดมั่นสูตรที่สอง มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้มีความต่อเนื่องกับพระสูตรก่อนหน้าอย่างใกล้ชิด แต่ได้เปลี่ยนมุมมองในการอธิบายเล็กน้อย เพื่อความกระจ่างแจ้งยิ่งขึ้น หากพระสูตรก่อนได้ชี้ให้เห็นถึงอาการของจิตที่สะดุ้งเพราะวิญญาณหมุนไปตามความแปรปรวนของขันธ์แล้วไซร้ พระสูตรนี้ก็ได้เจาะลึกลงไปอีกขั้นหนึ่ง เพื่อชี้ให้เห็นถึงรากเหง้าหรือตัวการสำคัญสามประการ ที่ทำให้เกิดความยึดมั่นอันเป็นต้นตอของความสะดุ้งนั้น เป็นการสรุปความให้เห็นภาพที่ชัดเจน และนำไปปฏิบัติได้ง่ายขึ้น เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน ชื่อพระสูตรนี้คือ ทุติยอุปาทาปริตัสสนาสูตร ซึ่งแปลว่า พระสูตรที่ว่าด้วยความสะดุ้งเพราะความยึดมั่นสูตรที่สอง หัวใจของพระสูตรนี้คือ การเปลี่ยนวิธีการอธิบายความยึดมั่น จากเดิมที่ใช้สักกายทิฏฐิ 20 มาใช้วาทะที่เป็นตัวแทนของตัณหา มานะ และทิฏฐิ อันเป็นรากเหง้าของกิเลสทั้งปวงได้แก่ 1. เอตังมะมะ แปลว่า นั่นของเรา หมายถึงเป็นตัวแทนของตัณหา คือความอยาก ความปรารถนาในความเป็นเจ้าของ 2. เอโสหมัสมิ แปลว่า นั่นเป็นเรา หมายถึงเป็นตัวแทนของมานะ คือความถือตัว ความสำคัญตนว่ามีตัวตนอยู่ 3. เอโสเมอัตตา แปลว่า นั่นเป็นตัวตนของเรา หมายถึงเป็นตัวแทนของทิฏฐิ คือความเห็นผิดที่ยึดมั่นว่ามีอัตตาที่เที่ยงแท้ถาวร และการละความยึดมั่นก็คือการพิจารณาเห็นโดยใช้ปัญญาที่ตรงกันข้ามคือ เนตังมะมะ แปลว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เป็นการละตัณหา เนโสหมัสมิ แปลว่า นั่นไม่เป็นเรา เป็นการละมานะ นะเมโสอัตตา แปลว่า นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เป็นการละทิฏฐิ เรื่องราวในพระสูตรนี้ คือการชี้ไปที่ต้นตอแห่งความยึดมั่น ณ พระเชตวันมหาวิหาร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสขึ้นต้นเหมือนพระสูตรก่อนหน้าทุกประการว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงความสะดุ้งเพราะความถือมั่น และความไม่สะดุ้งเพราะความไม่ถือมั่น แก่เธอทั้งหลาย แต่ในคราวนี้ พระองค์ได้ทรงเปลี่ยนวิธีการอธิบายดังนี้ ฝ่ายที่หนึ่ง ความสะดุ้งเพราะความยึดมั่น พระองค์ตรัสว่า สภาวะนี้เกิดขึ้นกับ อสุตวาปุถุชน ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ซึ่งเป็นผู้ที่ย่อมตามเห็นรูปว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา รูปของเขานั้นย่อมแปรปรวนไป เพราะรูปแปรปรวนไป โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส และอุปายาสจึงบังเกิดขึ้น และกระบวนการเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อเขาตามเห็นเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ โดยความเป็นของเรา เป็นเรา เป็นตัวตนของเรา ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความสะดุ้งเพราะความถือมั่น ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้แล จะเห็นได้ว่าในพระสูตรนี้ พระองค์ไม่ได้ตรัสถึงวิญญาณที่หมุนตาม แต่ทรงชี้ให้เห็นผลลัพธ์โดยตรงคือ เมื่อสิ่งที่ยึดมั่นด้วยตัณหา มานะ และทิฏฐิแปรปรวนไป ความทุกข์ก็เกิดขึ้นทันที ฝ่ายที่สอง ความไม่สะดุ้งเพราะความไม่ยึดมั่น พระองค์ตรัสว่า สภาวะนี้เกิดขึ้นกับ อสุตวาอริยสาวโล อริยสาวกผู้ได้ดับแล้ว ซึ่งเป็นผู้ที่ย่อมพิจารณาเห็นรูปว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา รูปของอริยสาวกนั้นย่อมแปรปรวนไป แต่เพราะรูปแปรปรวนไป โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส และอุปายาสจึงไม่บังเกิดขึ้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความไม่สะดุ้งเพราะความไม่ยึดมั่น ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้แล พระอรรถกถาจารย์ได้ให้ข้อสรุปที่สำคัญยิ่งว่า พระสูตรนี้ทรงแสดงธรรมโดยอาศัยตัณหา มานะ และทิฏฐิเป็นหลัก และท่านได้สรุปภาพรวมของสี่พระสูตรที่ผ่านมา ได้แก่ นกุลปิตาสูตร เทวดหสูตร และอุปาทาปริตัสสนาสูตร ทั้งสองสูตร ว่าทั้งสี่พระสูตรนี้ล้วนแต่เป็นการแสดงธรรมว่าด้วยเรื่องวัตตะและวิวัตตะ คือการเวียนว่ายและออกจากทุกข์นั่นเอง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. สามทหารเสือแห่งกิเลส ได้แก่ ตัณหา มานะ ทิฏฐิ พระสูตรนี้ได้สรุปรากเหง้าของความยึดมั่นทั้งหมดลงในกิเลสสามตัวนี้ ซึ่งทำงานประสานกันอย่างแนบแน่น ตัณหาคือกาวที่ดึงดูดให้เราอยากได้ อยากมีอยากเป็นเจ้าของ มานะคือป้ายชื่อที่เราเอาไปติดไว้ว่า สิ่งนั้นเป็นเรา ทำให้เกิดความรู้สึกสำคัญตน ทิฏฐิคือโฉนดดินที่เราหลงผิดคิดว่าเราเป็นเจ้าของสิ่งนั้นอย่างถาวร การจะถอดถอนอุปาทานได้ จึงต้องใช้ปัญญาเข้าไปทำลายกิเลสทั้งสามตัวนี้ให้สิ้นซาก 2. โยนิโสมนสิการ เครื่องถอดถอนอุปาทาน วิธีการที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้พิจารณาว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นั่นคือหัวใจของการเจริญวิปัสสนาที่เรียกว่า โยนิโสมนสิการ คือการพิจารณาโดยแยบคาย การหมั่นพิจารณาใคร่ครวญในลักษณะนี้บ่อยๆ จะค่อยๆคลายอำนาจของตัณหา มานะ และทิฏฐิลงไป จนในที่สุดจิตก็จะปล่อยวางความยึดมั่นในขันธ์ห้าได้อย่างเด็ดขาด 3. ความทุกข์และความไม่ทุกข์เกิดจากมุมมองที่ต่างกัน พระสูตรนี้แสดงให้เห็นว่า เหตุการณ์ภายนอกคือความแปรปรวนของขันธ์ห้านั้น เป็นสิ่งเดียวกันสำหรับทุกคน แต่ผลลัพธ์ทางใจกลับแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองหรือทัศนคติที่มีต่อเหตุการณ์นั้นๆ ปุถุชนมองขันธ์ห้าด้วยมุมมองของอุปาทาน จึงเกิดทุกข์ พระอริยเจ้ามองขันธ์ห้าด้วยมุมมองของปัญญาจึงไม่เกิดทุกข์ นี่คือบทพิสูจน์ว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงความทุกข์ให้เป็นความไม่ทุกข์ได้ ด้วยการเปลี่ยนแปลงมุมมองภายในจิตใจของเราเอง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร